วัสดีครับ เราทั้งสามคนนะฮะ อันนี้น้องชินนะครับ แล้วก็น้องนัทนะครับ ก็ทีมงาน Impression เช่นเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้มีคิวห้าตัว นี่เป็น sample นะฮะ ก็อยากให้น้องนัทอธิบายว่าอันนี้
ครับ
รุ่นไหนครับผม
อันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นป้ายทองป้ายเดียวนะครับ ป้ายสีทองกลมๆอันเดียว อันนี้ก็คือคิวยังไม่ได้เก็บงานนะครับ
อันนี้กี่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 จำปาครับผม
ราคา อันนี้ด้ามดำ
ดำดำ
ด้านป้ายทองมีสองแบบ มีด้ามดำกับห้าจำปา ราคา หกพันห้าร้อย กับ แปดพันห้าร้อย
หกพันห้าอ๋อ
ครับผม ส่วนรุ่นดีขึ้นมาเป็นรุ่นกลางๆของร้านนะครับก็จะเป็นรุ่น
ครับผม
Element
Element
จะมีชื่อแล้วก็มี number อยู่ตรงนี้
ครับผม
จะเป็นป้ายกลมแล้วก็ป้ายคาดนะครับเป็นรุ่น Element
รุ่นรองท็อป รุ่นรองท็อปรุ่นรองท็อปอืม
จะมีรุ่นรองท็อปใช่ จะมีตั้งแต่ด้ามดำถึง สิบสองจำปา
อืม
ราคาก็จะอยู่ที่หมื่นถึงสองหมื่น
อ๋ออันนี้สิบสองจำปานะฮะนี่สิบสองจำปานะครับ
ใช่สิบสองจำปา
จะดูถ้าถ้าดูด้วยกล้องเปล่านี่ก็จะไม่ดีต้องมาดูที่ที่ด้วยตาตัวเองนะครับ
ก็
เพราะว่าฉะนั้น
ครับเนียนมาก
งานงานต้องดูด้วยตา อันนี้ก็สวยนะครับโอ้โหนี่ผม อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ลงอักขระนะฮะ
อ่าอันนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่ท็อปสุดสุดๆในร้านแล้ว จะเป็นรุ่นที่เขียนว่า เอส เอส Single Shaft ก็คือไม้ปลายแกนเดียวไม้ปลายยาวขนาดนี้เลย แล้วเราก็เข้าจำปาแปะไปได้เลย
กี่จำปาฮะนัด
อันนี้ห้าจำปา
ห้าจำปา
ก็เช่นกันก็จะมีตั้งแต่ด้ามดำถึง สิบสองจำปาเพราะ
อันนี้ราคาราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่สองถึงสามกว่าครับหมื่น
อ๋อเลือกยังมียังมี
นะไม่ใช่พัน
หมื่นหมื่นหมื่นครับผม
แล้วผม
นี่ฮะสามอันแรกแล้วมาอันนี้นี่ก็สวย
และ อ่า รุ่นนี้ใช่ อันนี้เป็นรุ่น อันนี้เป็นอันนี้เป็น custom ทั้งอัน รุ่น limited ครับ
อืม อืมอืม
รุ่น limited รุ่นนี้ก็คือทุกอย่างลูกค้าสามารถเลือกไม้ปลาย ไม้ตรงนี้จะเปลี่ยนจากไม้ดำเป็นอย่างอื่น ตรงกลางจะไม้สีเข้มสีอ่อน bird eye ปุ่มอะไรก็ได้ ส่วนข้างล่างอะไรก็ได้ ส่วนตัวนี้ลูกค้าแบบจัดเต็มครับ เป็นป้ายเงินเลเซอร์ชื่อนะฮะ เก้าสองห้า เกลียวตูดเป็นไทเทเนียม แล้วก็มีเลเซอร์ชื่อ แล้วก็ปอกก็เป็นไทเทครบชุดเลยตัว
เป็นไทเทเนียมมีมีมีโลโก้ impression ด้วยใช่ไหมฮะนี่จะเป็นเกลียวใหม่นะดูชัดๆนะพี่อ๋ำนี่คือเกลียว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เจียวเจียวตูด
เกลียวตูดนะฮะ
ตัวนี้เช็คบิลไม่ลดไม่ไม่ตอนยังไม่ลดก็สี่เลขสี่เลยอ่ะ
โอ้สี่สี่แสนกว่าบาท
สี่หมื่นกว่าบาทครับพี่
เอาสิ ครับผม
ก็ลดแล้วก็เหลือสามหมื่นกว่าบาทครับอืม
ก็ ครับผมก็มามาที่นี่มาที่
ครับ
แนะนำให้มาดูที่นี่ฮะจะได้ลองคิวด้วยเนาะอันนี้เป็น limited
ส่วน limited ปกติจะเป็นป้ายนี้ครับ เป็นป้ายดำ
ครับ
ลูกค้าเลือกเบอร์ได้ เลือก number ได้ เลือกสีในป้ายได้ เลือกไม้ที่จะใส่ลงไปได้ เลือกไม้ปลายได้ครับผม อยู่ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นกลางๆถึงสองหมื่นกว่าบาทครับ
อืมอืม ครับครับ
ใช่ limited จะเป็นไม้ปลายปกตินะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แกนเดียว
ครับ
แกนเดียวจะมีรุ่นเดียวเลย
ก็ก็แนะนำแนะนำอย่างที่ผมพูดแล้วต้องมาที่นี่ฮะแล้วคุณจะได้เห็น
ครับมาลอง
ความหลากหลายทั้งกล่องคิวทั้งโต๊ะสนุกทั้งโป๊ะไฟทั้ง
ลูกสนุกอุปกรณ์มีทุกอย่างเลย
มาดูแล้วเราเราสามารถเราสามารถดีไซน์ดีไซน์ได้แม้กระทั่งกล่องคิวเนอะทั้งชื่อทั้งมาอยากให้มาที่นี่ดีกว่านะครับมันมันต้องมาเห็นด้วยตาฮะตาเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นสามผมเห็นเนี่ยโอ้โหดูสิสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
สองคิวคิว
ครับ
หมดนี่ ดูช่วงนี้มีโปรทั้งหมดห้าแสนถ้วนแล้วกัน ก็
ดูดูดูของพี่ต๋องไหมครับคิวพี่ต๋องดูไหมครับ
อืม
อ่านี่ครับที่พี่ต๋องครับผม ใช่ไหมครับนี่ครับผม
อืม
ไม่ใช่ครับเหมือนครับอันนี้เหมือนครับ
ตรงโน้นตรงโน้นครับตรงนี้
เหมือนครับ
นี่ครับคิวคุณต๋องนะครับนี่ครับก็ ก็อีกฮะสี่ที่หก
อ่ารวมเป็นล้านคือ
หกสไตล์ฮะหกหนุ่มหกมุมเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่
ใช่
แล้วแต่เลือกนะต้องมาเห็นผมผมพุ่มผมเห็นแล้วโอ้โหสวยทุกอันเลย
เนี่ย อย่างตัวอย่างอย่างเช่นคือรุ่นพี่ต๋องเนี่ยคือเป็นรุ่น limited ของร้าน
อืม
ก็คือลูกสามารถจะเลือกไม้แปะไม้ด้ามไม้เลือกป้ายทำอะไรได้หมดเลย
ไอ้ไอ้คำว่ารุ่น limited นี่คือมันมีจำนวนจำกัด
ไม่จำกัด
หรือเปล่าเอาไม่จำกัดนะ
limited ของผมคือลูกค้าสามารถเลือกทุกอย่างใส่ไปในนี้
อ๋อสามารถสามารถเลือกแม้กระทั่ง num- running number
ใช่ครับ
คือเลือกเลือกตั้งแต่ไม้ปลายได้พี่ต๋องว่าอยากให้ติดศรประมาณ
ป้าย อ๋อ สเปคสเปคด้วยได้อ๋อเลือกตามใจลูกค้า
ใช่ทุกอย่าง ใช่จะจะแปะไม้อันนี้ไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม่เหมือนกันเลยก็ได้จะได้จะได้เป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นตัวของตัว
ได้ได้ ให้เขาแบบเป็นทีมให้เขาดีไซน์ให้เขาจินตนาการออกมาเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง ครับผมครับผม
ก็ประมาณนี้นะยังไงก็ยังไงก็ติดต่อน้องนัทน้องชิมนะและทีมงาน
ครับ ครับ ครับ
The Icon Impression
ครับ
นะครับหรือจะให้ผมมาด้วยก็ได้นะสองร้อย ค่าถ่ายรูปค่าอาหารต่างหากนะครับ
ครับผม
น้อยไป
โอเค
นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับนะครับผมขอบคุณมากครับครับ <laughs>
ขอบขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ